กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้นะฮะ ยังว่างอยู่นะคุณผู้ชมนะฮะใครสนใจเบอร์อะไรฮะ
ครับ 0900899995 นะครับติดต่อนี่เบอร์ขึ้นด้านล่างแล้วคุณผู้ชมรีบโทรได้เลยจะเป็นแบรนด์ไหนสินค้าไหนเดี๋ยวเราช่วยเชียร์อย่างเต็มที่ไม่แพงนะคุณแม่นะ
อืม ใช่ค่ะ
0900899995 กริ้งกรางโทรได้เลยจ้า
อ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงต่อเลยฮะ
คุณผู้ชมนะบอกเลยว่าอันนี้ก็คนก็สงสัยเหมือนกันว่าอยู่ทำไมตอนแรกเหมือนจะเป็นตัวตั้งตัวตีสู้สุดฤทธิ์อยู่ดีๆก็ปรับเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ
อืม
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับโอเด็ตแน่คุณแม่
ทำไมอ่ะ
ลบโพสต์เรื่องแตงโมทิ้งทั้งหมดเลยแถมโพสต์ข้อความชวนสงสัยด้วยนะครับเล่นเอาฮือฮาไม่น้อยเมื่อโอเด็ตนะฮะเป็นอดีตนางแบบชื่อดังเองได้เคยออกมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องราวของคุณแตงโมตอนนี้ได้ลบโพสต์ทั้งหมดออกไปแล้วพร้อมกับทิ้งท้ายเอาไว้ในโพสต์สุดท้ายทำให้หลายคนเนี่ยสงสัยกันเลยนะว่าเกิดอะไรขึ้นจะจบอีกแล้วหรอยังไม่ได้อ่านจบเลยนะ
อืม ว่า
จะจบอีกแล้ว นะฮะโดยเมื่อย้อนกลับไปแล้วโอเด็ตเนี่ย <laughs> ได้นะครับข้อความเอาไว้ว่า
ค่ะ
ก็ว่าจะไม่แล้วนะแต่ฟังที่แม่ตอมอสัมภาษณ์แล้วเมื่อกี้แล้วมันคันปากมากเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
ต้องชวนมารายการเรานะคันปากอยากเมาเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ผู้ชายตัวปอปาก็แฟนเก่าเราต่อจุดทางบ้านเลยนะฮะบอกพี่ๆนักข่าวบอกคุณแม่จะฟ้องพี่ฟ้องมาจากเราใครเงินหนักกว่ากันอันตอนนี้เราเคยนำเสนอข่าวไปแล้ว
อืม
ตามมาด้วยโพสต์ที่บอกว่า คนนี้เขาบอกคือใครล่ะคะที่แบบโดนขู่
อืม
จำได้ไหมเราก็เสนอข่าวไปแล้วพร้อมแนบแชทชายปริศนาที่บอกอีนางแบบหิวแสงถ้ามึงกล้าฟ้องแม่แตงโมนิดามึงโดนกูฆ่าตายแน่อีซัดกลายเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยจับตามองเป็นอย่างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
อืม อืม ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามแต่นะฮะล่าสุดเนี่ยนะครับเจ้าตัวได้มีการลบโพสต์ที่เคยโพสต์ไว้เนี่ยทิ้งไปหมดแล้วคนบอกอุ้ยเกิดอะไรขึ้นนะคุณโอเด็ตเนี่ยรู้สึกเป็นห่วงนะฮะ
อืม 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 อืม
บอก ทิ้งท้ายบอกว่าขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์ไม่รับสายแล้วนะคะขออนุญาตอยู่บ้านทำกับข้าวดีกว่า
อืม
ทำเอาหลายคนสงสัยกันเข้าไปใหญ่ว่าอ้าวทำไมอยู่ดีๆเปลี่ยนไปอะไรขนาดนี้ตอนแรกแบบโอ้ออกรายการฟาดกับทนายเดชา
อืม ว่า
รายการอะไรก็ไม่รู้
โฟนอินใช่ไหมเขายังอยู่อินโดอ๋อ
โฟนอินน่ะ พอสุดท้ายไม่ให้สัมภาษณ์ใครแล้ว
เออ
แล้วโพสต์ที่โพสต์มาก็ทั้งหมดเกิดอะไรขึ้นคุณแม่เขาโดนข่มขู่หรือเปล่า
อืม
เขาโดนข่มขู่ หรือว่าแบบโดนมีใครสั่งปิดปากหรือเปล่าแม่ ใส่ร้าย
ใส่ไรเฮียเลยอะ
<laughs> รู้ได้ไง
มันกูสัมภาษณ์มันบ่อย
แล้ว
เอ้า
อาการออก
มึงจะมาเถียงกู
อ่ะนะฮะจบไปไม่รู้ว่าโพสต์ลบเขาอาจจะไม่อยากยุ่งแล้วก็ได้นะเบื่อแล้วไง
อืมเขาเบื่อไง เห็นอีโอมอ่านทุกวันเขากูยังเบื่อเลยอ่ะมาต่อ
<laughs> นี่ดีกว่าครับพระเอกล่ำกอล์ฟอนุวัฒน์ครับรู้จักไหม
รู้จัก
เขาบอกอวดซิกแพคถี่เลยแต่พออวดไปอวดมาเจอโรคจิตตามยันห้องน้ำเลยอ่ะ
อืม อืม
ฮืออะไรสายถอดสายโชว์ไง
ก็วันนั้นก็น้องก๊อฟนี่เขาก็ใส่กางเกงในตัวหนึ่งในละครนะแล้วก็ปิดเป้าไงเห็นกระเทยเอาไปเอาลงในเว็บนางงนางงามกันอ่ะ
ว่ายังไง
เออหุ่นดีหรอ
อวด คือแทนพระเอกสายถอดโชว์แบบนี้แล้วจริงๆหรอบอกจริงๆอยากจะให้ดูแบบตามบทบาทมากกว่าไม่ได้อยากให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยดู body แบบโชว์แต่เซ็กซี่อย่างเดียวอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ล่าสุดเล่นไอ้นี่ไงเพลงบินใบงิ้วกับน้องพีคเนี่ยนะฮะ
อืม
มาเพลงชื่อเพลงบินใบงิ้วหรอเพลงเพลินบินสักอย่างเนี่ยนะฮะ
อืม
แต่เขาแซ่บมากเลยนะเรื่องเนี้ย
อืม
ด่ากันดุเดือดมาก
เออช่องไหนช่องแปดเหรอ
ชอบ
ช่อง
เขาก็ด่ากันดุเดือดมากเลยนะฮะเราก็เต็มสุดเลยนะแบบถอดมาขนาดนี้เลยหรอเขาบอกหัวเราะเลยถามอันนี้คนไม่สนใจหรอกอีเรื่องละครอ่ะ
อืม อืม
คนไม่สนใจตอนถอดพอแม่ก็สนใจตอนถอดนะฮะบอกโรคจิตเข้ามาเยอะมาอยากรู้บอกว่ามีแบบไดเรกมาแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยสนใจอยู่แล้วบางคนถ้าเริ่มทักแบบว่าสวัสดีครับอันนี้เราก็รู้แล้วว่า
อืม อืม อืม
ยิ่งรู้เลยว่ายิ่งอยากดูอะไรต่างๆก็มากขึ้นอยากจะขอดูถอด
นั่นหนึ่งในนั้นคืออีโอม <laughs> สวัสดีครับเขาอะ
ไม่มี <laughs> ก็จะไม่ต่อไป คำพูดลวนลามก็มีบ้างเช่นบอกฮอหมกเห็นแล้วหิวเลยถอดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้ยคำนี้ก็โดนบ่อยนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
ส่วนตัวยังไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักถึงขั้นว่าต้องไปแจ้งความเอาเรื่องความมันเป็นความชอบเนาะ
ค่ะ
คนเขาชอบอ่ะเขาไม่ได้มา เขาล้ำลึกกับเรามากมายขนาดนั้นนะฮะ
น้องเขาถอดพระงานไม่เหมือน
เราเป็นผู้ชายเขาก็ไม่ทำอะไรก็ได้
ใครบางคนแถวนี้
ทำไมอ่ะ ใครวะใครทีมงานตะกล้องเหรอ
มึงไง แต่กล้องมีที่ไหนล่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เขาชอบแก้ผ้าลงเฟซบุ๊ก
<laughs> ไม่ได้แก้ผ้า
กูจะกินข้าวให้โอวสานอาหารเช้า
กินหิวก็เดิมเลย
กูจะอ้วก เออกูจะอ้วกเออ
<laughs> กดไลค์ไหม
กระเทยแบบ
<laughs> กดไลค์ไหม อ่ะเขาบอกว่าระแวงในการเข้าห้องน้ำสาธารณะไหมคุณก๊อฟก็บอกว่าระแวงครับเพราะบางครั้งก็แบบว่ามีกล้องอะไรอย่างเงี้ยแบบกลัวมีกล้องเขากลัวไงว่าโดนแอบถ่ายเพราะบางคนนะเขาบอกว่าโดนอะคนเดินตามเลยอะไรอย่างงี้นะฮะแต่ว่าฉากนี้อันนี้ละครเรื่องนี้ก็ทำให้สร้างชื่อเหมือนกันและเล่นเหมือนเป็นบทวายนิดนึง
อืม อืม
ดูดื่ม
นี่กับใครอ่ะ
เขาชื่ออะไรไม่รู้คนเนี้ยอมลืมแต่บทดีมาก
อืม
เป็นเหมือนท่านเจ้าคุณกับอะไรนะ
บ่าวเหรอ
บ่าวอะ
ท่านเจ้าคุณกับบ่าวคงเหนื่อยแล้วแหละแล้วก็นั่งพัก <coughs> คิดไปเองหรือเปล่า
ไม่คิดเพราะว่าเขามีฉากตั้งแต่เปิดประตูไปก็เลียเลยอะ
บ้าท่านเจ้าคุณท่านเอานี้มาทาน้ำผึ้ง ทาตัว
<laughs> ทำไมคิดด้วยแง่
คิดแต่เรื่องอุบาท
<laughs> คิดแต่แง่ดีเหรอ
มึงมองละครไทยให้เป็นแง่บวก
ไม่
เขาไม่ได้มีอะไรกันสมัยก่อนท่านเจ้าคุณท่านก็เหนื่อยท่านก็เอาน้ำผึ้งมาทาตัว
สมัยก่อนท่านเจ้าคุณนี่มียุคแบบกินผู้ชายกินทาสในเรือนอย่างเงี้ย
มีมาทุกอีโอมจะใช้คำว่าสมัยก่อนมีมาไม่รู้กี่ร้อยปีแล้วอีบ้า
ทำไมอ่ะ <laughs> ก็รู้แล้วก็หมายถึงว่าละครเขาเอาทาสมานวดลงนวดหลังเสร็จแล้วก็นวดอย่างอื่น
มีเยอะแยะ มีมาตั้งนานแล้วอีบ้า โดยเฉพาะโรงเรียนประจำที่เป็นโรงเรียนชายล้วนอ่ะ
ทำไม
อื
อย่าให้สืบไง
ม อืม ออกมาสารภาพมาแต่ละคน
ว่า
ผ่านประสบการณ์เสียว
เออ
โรงเรียนชายล้วนน่ะอย่าให้กูพูดเลย
เอาก็มันเป็นธรรมดาก็มีแต่ผู้ชายเนาะ
ทำไมพ่อแม่กูไม่ส่งไปกูไปอยู่โรงเรียนชายล้วน
แม่จะได้เป็นดาวเหรอ
กูเป็นดาวแน่นอนกูไปอยู่โรงเรียนสหะ
เออ
อยู่สมหาก็ไม่รู้
เออ
คู่แข่งเยอะไปหมด
เออรู้งี้ไปเรียนประจำดีกว่า
ไปโรงเรียนชายล้วน
เออโรงเรียนชายล้วนเรียนแบบว่า
สมัยก่อนเพื่อนบอกว่าเรียนอยู่ก็นั่งโขลกกันอยู่ข้างหลังอ่ะ
เออ
ฉันบอกโอ้ยโรงเรียนเธออย่างนั้นเลยเหรอ
อืม
โรงเรียนฉันไม่มีอ่ะโอ้เพราะ
เออ เพราะโรงเรียนฉันเป็น
สหะ
สห
มันมีหญิงผู้หญิงผู้ชายไง
รวมมาเลย รวมไปแล้วไง
กระเทยก็คือประหลาดอ่ะ
เออ
กระเทยคือตัวประหลาดเลยอ่ะ
คู่แข่งเยอะไปอีก
คู่แข่งแม่งแน่นฟลอร์สู้ไม่ไหวด้วยเขาผมยาวกูหัวโปกก่อนไปสู้เขาล่ะ
เออ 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 ไปถ้าไปอยู่ชายล้วนแค่นั้นแหละ
โอ้
เออไป
จิกแฮทุกวัน
เออ
ชายล้วน
เออ
นะเดี๋ยวนี้ยังมีไหมโรงเรียนชายล้วน
มีก็ยังมีมันยังมีอยู่แต่ว่าเหมือนพยายามว่าเขาอ่ะก็จะพยายามผลักดันให้เป็นสหกันหมดแต่มันก็
อัสสัมชัญ
มัน
ไม่ได้หรอก
อืม
ส่วนกุหลาบยังเป็นชายล้วนปะ
ไม่แล้ว
ไม่แล้วใช่ไหม
ไม่เอ้ย ส่วนกุหลาบ
ไม่รู้นะนี่ถามเพราะความไม่รู้นะคะ
ไม่รู้มันแต่มันก็มีหลายส่วนนะ
อืม
<laughs> มันก็มีหลายส่วนนะเออ
อืม
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
เนาะ อยากเรียนโรงเรียนชายล้วนอ่ะโอ้
อืมดีดี
เคยไปถ่ายหนังเรื่องหนึ่งอะโรงเรียนชายล้วนอ่ะ
เป็นไง
เขาเดินเข้าไปในห้องนักบอลอ่ะ
อืม แม่สังเกตปะ
กูตกใจอ่ะ
แม่สังเกตไหมเวลาโรงเรียนชายล้วนเนี่ยเด็กนักเรียนแม่งหน้าตาดีเป็นแบบ เยอะมากคือแบบค่อนโรงเรียนแต่ตัดภาพมาที่สหะอันนี้ไม่ได้บูลลี่นะฮะเราพูดในมุมมองว่าและสังเกตว่าเด็กวัยรุ่นเนี่ย
อืม ใช่ สหมันจะมีน้อย
เออ
มันจะมีแบบห้องนึงบางทีห้องนึงก็ไม่มีเลย
ไม่ค่อยมีช้างเผือก
เออแต่โรงเรียนชายล้วนมันรวมดาวไง
แล้วจะเออพอสังเกตไหมว่าดาราหลายคนก็จะมาจบจากชายล้วนทั้งนั้นเลยอะที่หล่อๆดีๆอะมันก็จะมาจากชายล้วน
อืม จะมาจากชายล้วน
เออ
วันนั้นเคยเข้าไปถ่ายหนังเรื่องนึง
เออ
และอี costume อีพวกตั้งแต่งหน้าก็ว่างกันเนาะรอ
อืมอืมอืม
ผู้กำกับไปออกรายการอยู่
อืม
มันก็พาแม่มาในห้องเนี้ย
ไปดูเลย
นักบอลห้องนักบอลโรงเรียนชายล้วนกระเทยก็มันยังไงวะเกิดมาก็เราก็อยู่โรงเรียนสหมาตลอดนะ
เออ ไม่เคยรู้ดูเลย
ไม่รู้ว่ามันเกิดเดินเข้าไป
บรรยากาศมันดูเป็นยังไงใช่ไหม
ตกใจอ่ะ
ตกใจว่า
คือคุณผู้ชมเข้าใจไหมน้องๆเขาก็แก้ผ้าอาบน้ำกันตรงนั้นเลยอ่ะเขาถอดกางเกงแก้ผ้ากระเทยเดินเข้าไปก็อุ้ย
เออ เออ
อุ้ย
รู้สึกหลับไม่ได้ก็เลยเดินหนี
เปล่าอยู่ต่อ จะเดินหนีทำเหี้ยอะไรล่ะ
<laughs>
<laughs> อยู่ต่อสิ
เขาอาบน้ำจะไปยืนดูเขาได้ยังไง
<laughs> ดูกันหมดทุกคน
แล้วน้องไม่ตกอกตกใจกันเลย
เราไม่ตลกมันยิ้มพี่มาอาบด้วยกันไหมครับว่ะ
เออ เออพวกพี่ๆก็เลยไปอาบด้วย
ไม่อาบหาเลยล่ะ
เออ
แม่งพุ่มกับเสือกมาก่อน ฉันจะไปถ่ายหนังต่อ
ถ้ามาอย่างนั้นนะ
ไม่ได้หรอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ เป็นน้องๆเขาก็น่ารักกับเรา
น้องๆบางคนเป็นเด็กน้อยอ่ะจะปั้มกู
อืม
ตัวแค่นี้
เออ
ลูกหนู
แกล้งไง
ไม่ต้องแกล้ง
เห็นพี่สวยน่ารักเออ
ไม่ต้อง รุ่นนี้มึงไม่ต้องแล้วสะกิดเบาๆกูก็รู้ไม่ต้องมาแกล้งกู
เออ เขาก็แกล้งแอลเอิญหยอกย้อก็ไป
โอ้แล้วบางคนล้อ หล่อแก้ผ้าไม่อายเราเลยอ่ะ
อืม
ก็เธอก็แบบอุ๊ยอะไรอ่ะ
กลัว
มองอุ๊ยอะไรอ่ะ
ปิดตาเลย
อุ๊ยอะไรอ่ะ
ปิดตาเอ๊ะทำไมนิ้วห่างๆ
อะไรอ่ะ หนูทำอย่างนี้สิพี่เกลียด
เออรับไม่ได้พี่ดูไม่ได้
พี่รับได้
เออรับได้ด้วย
แต่อย่ามาทำอย่างนี้
อืม
พี่ไม่ชอบดูพี่ชอบสัมผัส
อืม สัมผัสอะไร <laughs> สัมผัสด้วยมือ
ลิ้นวะอีนี่
เออ
โอ๊ย
แต่จริงแต่ถ้าพูดถึงเด็กๆนักเรียนแบบ
ที่บ้านเธอมีไหมโรงเรียนชายล้วน
ไม่มีไม่ค่อยมีไม่มีเป็นทหารหมดแล้วเป็นทหารกันหมด
ไม่มี เนาะ
แล้วก็แบบ
โรงเรียนกีฬาก็ช่ำอยู่นี่
โรงเรียนกีฬา มันก็ช่ำแต่มันก็ไม่ได้เป็นชายล้วนเนาะแต่หอในมันก็แยกชายหญิงชัดเจน
โอ้ย แล้วโอมอยู่หอแถวแตก หอแถวแตกวิ่งตุ๊ดอยู่หอแถวแตก
หอแต๋วแตกแหวกโควิดนะ
นะคะเอาเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยค่ะ
ใครสนใจติดต่อโฆษณาอย่าลืมนะครับรายการเราสนุกสนานอย่างแน่นอน 0900899995 แบรนด์ไหนอะไรก็ลองโทรเข้ามาคุยกันก่อน ราคาคุยกันก่อน 0900899995 ติดต่อโฆษณาเม้าส์มันส์คันปากได้เลยครับ
เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ